สายตื๊ดเตรียมตัวกันให้พร้อมกับ Billion EDC ผู้จัดหน้าใหม่ไฟแรงแห่งวงการดนตรีของไทย ที่รวมเอาคนรุ่นใหม่มาร่วมกันสร้างโปรเจกต์ เตรียมทุ่มงบกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท เพื่อสร้างประสบการณ์สุดมันครั้งแรกในประเทศไทย และพร้อมจะเปลี่ยนจังหวัดภูเก็ตให้เป็นไอบิซ่าของเมืองไทยกับเทศกาลดนตรี Electric Daisy Carnival หรือ EDC เทศกาลดนตรี อี ดี เอ็ม ที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาสะใจกับความมันจากเวทีใหญ่ สี่ เวที ที่มาพร้อมกับแสงสีเสียงจัดเต็มทั้งระบบระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดภูเก็ต ติดตามความเคลื่อนไหวของเทศกาล Electric Daisy Carnival หรือ EDC ครั้งแรกในประเทศไทยได้ที่ Facebook Fanpage EDC Carnival Thailand
ก็งานของเรานะครับ EDC Thailand นะครับเป็นปีแรกนะครับ จัดวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า มกรานะครับ ปีหน้านะครับ สองพันยี่สิบห้า นะครับที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็ยังไงก็งานของเรานะครับเป็นงาน อี ดี เอ็ม Music Festival นะครับ ถ้าพูดง่ายๆก็คล้ายๆกับ Tomorrowland
ครับ
อ่ะคล้ายๆกันกับ Tomorrowland แล้วก็เราใช้เวลาในการดำเนินการเรื่องนี้มา สอง ปีครึ่งนะครับ จนมาถึงวันนี้เราจะประกาศขายตั๋ววันที่ เจ็ด สิงหานี้นะครับ เวลา เจ็ดโมงเช้า
โมงเช้าครับตามเวลาประเทศไทยครับ
นะครับที่ Event Pop แล้วก็แพลตฟอร์มต่างๆทั่วโลกนะครับ พร้อมกันก็คาดหวังว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาอยู่ในงานเราเนี่ยประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น คน
ต่อวันนะฮะ
ต่อวันต่อวันนะครับ เพราะว่ากระแสจากเมืองจีนนี่ดีมากเลยนี่ดีมากเลยครับดีมากเลยเพราะเรามีสำนักงานใหญ่ที่เมืองจีนอีกที่หนึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ฤดูที่เราจัดก็เป็น high season ของภูเก็ตเนาะ
ครับ
ครับส่วนผมตัวส่วนตัวผมเนี่ยผมมีมีความตั้งใจว่าจะเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนเกาะภูเก็ตให้เป็นอีบิซ่าของเอเชียนะครับนำทัพโดยพวกเราเองและพันธมิตรที่เห็นเมื่อกี้ครับที่เห็นเมื่อกี้ในงานทั้งหมดเมื่อกี้
ว้าว ครับ ครับ
ครับก็ยังไงก็ฝากฝากเนื้อฝากตัวฝากโปรเจกต์ของเราด้วยนะครับ
ได้ครับ
ครับ ครับเนื่องจากว่างานเราเป็นงานที่สเกลใหญ่หน่อย line up เราก็เลยต้องใหญ่ตาม ก็ใช้แย้มๆว่าประวัติศาสตร์ชาติไทยไม่เคยมี line up นี้ต้องบอกงี้ไม่เคยมี line up นี้ไม่เคยมีคนเอ่อจะใช้คำว่ากล้าหรือบ้ามันคล้ายๆกันเนาะอ่ะพอๆกันครับประมาณนั้นเพื่อคนไทยแล้วราคาเพื่อคนไทยเพื่อคนแต่เราก็จะไม่ได้จำกัดว่าคนไทยซื้อได้อย่างเดียวเนาะเพราะว่าถ้าคนไทยซื้อได้เดี๋ยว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 แบ่งชนชั้นอีกก็ต่างชาติก็ซื้อได้ด้วย
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็ตั๋วที่บอกว่ามีจำนวนจำกัดในเฟสแรกมันไม่ได้จำกัดขนาดนั้นเรียนว่าทุกคนน่าจะซื้อทันเราเราปรับสถานที่เป็นส่วนหนึ่งแล้วครับแล้วก็มี main road ตรงกลางสำหรับรถบรรทุกเข้าได้เลยสถานที่พร้อมมากครับพร้อมมากจริงๆ
คือที่แทนบอกว่าจริงๆคือจุคนได้เยอะที่สุดเลยใช่ไหมฮะที่เคยมีมา
ครับ จริงๆไซส์เดียว Tomorrowland เบลเยียมเลยอ่ะพูดได้ไหมเนี่ย
ได้พี่พี่เดินกลับว่าประมาณเท่าไหร่
พูดได้ไหม
maximum
เออ
maximum ที่เรารองรับได้ณปัจจุบันนี้อยู่ที่เจ็ดหมื่นคนต่อวัน
ครับ
ต่อวันครับ ต่อวัน
แต่ไม่ต้องโอ้โหนะที่พี่ไปมาลาสเวกัสอ่ะคือหนึ่งแสนห้าหมื่นคนคือยังไม่ได้เต็มเลยนะ
สองแสนห้า
สองแสนห้าหมื่นคนยังไม่เต็มขอโทษยังไม่เต็มเลยเพราะนั้นเนี่ยสเกลเราเนี่ยก็เล็กแต่ก็เล็กกว่าไม่มากอ่า
ผิดผิด ประมาณนั้นประมาณนั้นครับคือในงานนะครับต้องเรียนว่ามันมีลักษณะมันคืองานวัดไฮโซ carnival
โว้
เนาะเพราะงานวัดไฮโซเนี่ยมันจะมีหลาย ๆ อย่างมากเลยนิยามง่าย ๆ เลยคืองานวัดไฮโซนะครับความวิถีไทยของเราเนี่ยคือในงานที่จำได้ไหมมันจะมี performer
จำได้ ใช่ฮะ
มีคนมาแสดงมีคนเล่นกับคนเข้างานนะครับเราใช้คนไทยหมดเลย เราไม่เอาจากเมืองนอกเลย อาจจะมีลำไทยในประยุกต์เพิ่มขึ้นมาเหมือนโชว์ที่พี่ๆสื่อมวลชนเห็นวันนี้เราตั้งใจทำเลยว่านี่คือส่วนหนึ่งที่จะเข้าไปอยู่ในงานเรา แล้วก็มีการ collab กับเอ่อกับแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์องค์กรหลาย ๆ องค์กร เช่นกตัญญู Tonight พูดได้เนาะ
อ่าฮะได้ฮะ
อย่างเงี้ยเราส่งเสริม comedy เพราะเรามีโซน up to date หาคู่กันเขาก็จะไปออกเวทีแล้วก็เชิญคนมาหาคู่กันกับเราด้วยนะครับ
อ่า
เชิญเชิญคนโสดทุกคนเลยใช่ไหมครับ
ประมาณนั้น เออก็ คนที่ใช้คำว่าโสดแล้วกันส่วนตัวจริงเป็นยังไงไม่รู้
อาจจะไม่สดจริงก็ได้
คือผมว่าคือเราอะเคยเห็นงานตั้งแต่ตอนต้นอยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะแล้วพอเรารู้สึกว่า อ่ะ first impression เลยพอเราได้ยินว่างานนี้จะมาจากไทยแน่นอนว่าเราแบบเฮ้ยเราว้าวอยู่แล้ว แล้วอย่างที่สองพอเราเห็นในตัวแค่งานแถลงข่าวเองที่เล่นใหญ่ขนาดนี้แล้ว ผมเชื่อเลยว่ายังไงคือจัดที่ไทยเนี่ยไม่แพ้ที่อื่นแน่นอนเออคือคือผมว่าเนี้ยที่จริงมันเป็นความสนุกเนาะมากกว่าที่แบบแค่ไปเสพตัวเพลง
เออ
มากกว่าแค่ไปเสพ festival มันคือการสนุกของการแต่งตัวผมว่าอันนี้ก็ต้องน่าต้องทำการบ้านกันหน่อยสักเดือนสองเดือนก่อนหน้า
เดือนสองเดือนเลยเหรอฮะ
เดือนสองเดือนบาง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 
โอ้โห
นี่นี่แพ้มา
บางอย่างต้อง
ยาวนานมาก
แล้วแพ้
ใช้เวลา
ฮะแพ้ไปแล้วพี่แพ้สามวันแพ้หมดเลย
มาแล้วแพ้มาแล้ว แพ้หมดเลยแพ้หมดเลยก็ฝากพี่ๆทุกท่านนะครับ แล้วก็ ไปถึงไปถึงเอ่อพื้นที่จัดงานนะครับพี่ๆคนภูเก็ตทุกท่านนะครับ ยังไงก็พวกผมขอฝากโปรเจกต์นี้ไว้ด้วยนะครับหากอาจจะอาจจะไปกระทบกระเทือนการใช้ชีวิตในประจำวันบางส่วนนิดนึงนะครับ แต่เราจะบริหารจัดการให้ดีที่สุดนะครับ ก็ยังไงก็ฝากโปรเจกต์นี้ด้วยครับครับผม
พี่
呃
Look at Chinese.
呃，谢谢你们今天到这里，辛苦你们。然后我觉得如果你们能够来了，我就很开心。然后我希望不止泰国人可以来，我们中国人、马来西亚、新加坡，就是亚洲地区的，或者是外国、美国那边、澳洲，我也想这个这个快乐，呃，分享给大家。然后我的普通话不是太好，My Mandarin is not really good. Yeah, that's why. 呃，谢谢。呃，ขอบคุณครับ。
ขายบัตรที่ Event Pop นะครับ Event Pop แพลตฟอร์ม Event Pop me นะครับ แล้วก็แพลตฟอร์มจีน หก แพลตฟอร์มหลักนะครับ ทุกแพลตฟอร์มติดตามติดตามช่องทางของเราได้ใน ไอ จี Official นะครับ EDC underscore Thailand นะครับ